สบายดีทุกคน มื้อนี้สองแม่ลูกเราจะพากันไปใส่บาตรเนาะเป็นมื้อสันวันดีคือ
ไปทำบุญ
หลัง แม่นหลังจากบุญบ้านแล้วเพิ่นก็พากันตักบาตรญาตินำเอาบุญเนาะมื้อนี้สองแม่ลูกเราก็จะพากันไปเอาบุญ แต่ว่าแม่หันใส่ชุดใหม่น้องบอมจะไม่ได้ใส่เนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดเนาะตอนนี้กะเกียมเอาเครื่องกำลังสิออกไปเนาะน้องบอมก็ใส่ผ้าเบี้ยงอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะกำลังสิออกไปตอนนี้ฟ้าวแหงเนาะ <laughs> ปลึบปึ๊บปับฟ้าวแหงเดี๋ยวน้องบอมจะให้เบิ่งอ่ะเครื่องไปใส่บาตรมื้อนี้เนาะนี่ก็จะคือเครื่องไปใส่บาตรของเราจะมีขันมีมีขันตักบาตรมีขนมมีข้าวต้มมีข้าวหลายๆอย่างนะเนาะมีมะกล้วยน้องบอมเอาไปใส่บาตรมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเราที่ไปวัดกันเลยเนาะทุกคนตอนนี้เพิ่นลุพากันไปวัดเป็นทึดๆอยู่เนาะคุณ เฮาจะเฮากระยานว่าเฮาบ่ทันเลยทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดเนาะนี่ทุกคนเฮาก็เข้ามาฮอดหน้าวัดแล้วเนาะก็สิประมาณนี้เนาะหน้าวัดของเฮา
ด้วยกุศลจิตข้าเจ้าทำทานเททอ ให้เจ้าฮอดชั้นฟ้ามีบ้านกวางสู่สวรรค์เพนว่าเนาะ
นี่ บรรยากาศทางจะเข้าไปในวัดก็ประมาณนี้เนาะ
อุบาทให้พยาธิหายในเมื่อเป็นคน
จะประมาณนี้เลย
อย่าสุทนมาหาเบียดเบียนตนเจ้า เจ้าทำให้ให้เจ้าได้แต่หน่วยหนาเจ้าทำหน้าให้เจ้าได้มา มานเข่าเจ้ามีลูกแผ่หลานสาวให้เจ้าบอกง่ายๆมีลูกใต้ลูกมีลูกใต้หลานใต้ก็ยังฉะนั้นเราถือเฉพาะเป็นว่ากันว่าผู้ใด
สิประมาณนี้แล้วเนาะเอ่อทุกคนน้องบอมก็จัดไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะจะมี
มันมีจิตใจใส่ศรัทธาจะกินจะทานบอก
อ่าจะมีน้ำญาติมีขนมมีข้าวต้มมีข้าว
คือว่าถือไปห้ามคณะกรรมการเพิ่น
มีธูปมีเทียนจะประมาณนี้เนาะมีเงินใส่นี่
ให้เป็นคนเพิ่นแทน ว่าผู้ข้านี่ก็เป็นที่ออกไง
ของแม่ก็จัดเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ของอาน้อยเนาะ
แล้วก็เป็นแรงของไง
อาน้อยก็มามาหลายๆ
ฉะนั้นเราผู้ใดสนมกสนใจกับ
ได้แม่บัวนะแม่ เด้
ของทาง
นะ
สารวิสเมยะปาปันตปนาปาติจันตาสันติเกยังมุนิลวัจนังสาธาโวเมสุนันตุรัมมัสสวนกโรยัมปรันตาโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมัง อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธคุณังธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆ เมนาโท พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง อาหังยาจามิ ปิณฑิพัตตานิ ทิพะภิกขังทิพะโภชนัง ยกขันเข้าขึ้นเหนือ เมื่อรับแล้วขอให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง และให้สำเร็จประโยชน์ ตามที่ตนปรารถนา ทุกประการด้วยเถิดขอพระพุทธจงจำขอพระธรรมจงแจ้งเทวดาทุกแห่งแจ้งทั่วทิศา นิพพานา ปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คือตอนนี้เพิ่นจะให้ผู้ชายไปก่อนเนาะแล้วจัง
สัมพุ ทธัสสะ
ผู้หญิงจังไปโอ้ยมีเอ้ยรถมาแน่นี่
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
มาแต่มาวะ
อะระหะโต
รีบมาวะ
สัมมา พุทธัสสะภิโต
นี่ทุกคนเราเห็นน้องลุยเลยเนาะ
ติตามานัง อติอันธาพุ
มีน้องลี่มีเอ้ยรถมีเอ้ยป้องมามื้อนี้มีหลายๆคนเนาะเห็นน้องหนิงน้องอีหยังหลายๆคนเนาะแต่ว่านั่งอยู่คนละฟากเนาะเขานั่งทางพุ่นเขานั่งทางพี่เนาะ
ทธังปัญญา ปฏิปปาติโต สิตวา พุ ทธังเต ชะสาภาวันตุเต
เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่อันเราตักบาตรเนาะ
สยมังคลานิตา ภะพุทธานุภาเว
ตอนนี้คนหลายขนาดเลยเนาะพากันเรียนกันสิไปเลยเนาะโคตรงามเลยทุกคนเอ้ย
นะสัทธาโส ทิ ภาวะตุสัพพมังคลังรังคัน
อืม ให้แม่ให้แม่ตักบาตรก่อน
ขึ้นกับชีวิตร่างกาย
น้องตาน็อตก็มาเนาะ น็อต
ชีวิตของคนยังบ่แน่ เขาที่โยกลงในภพต่อไป แล้วก็ภพเบื้องหน้า เพิ่นจะว่าขั้นที่เดินทางเยอะให้ห้าห้องบางหัว ขั้นที่เที่ยวทางไกลไทยส่งให้เตรียมพร้อมขั้นที่ไทยไปภายหน้าให้หาทุนกำใหญ่ ใส่น้ำไว้เป็นเจ้าดินค่อยไป ทิ้งว่าไว้ความใหญ่ของโตเฮาเทียบว่าตาส้มสร้างให้ใหญ่ยาวข่าวเยินกองบุญสร้างอันนี้ส่งแห่ให้คุณห้ามทางหน้าพุ่นมันยังกว้างกว่าหลัง ความบ่ได้ขึ้นน้ำบนที่ขาดเครื่องบกบ่ได้ ภาวนาก็บ่ได้ให้ทานก็บ่ได้ต้องเรื่องสภาพ เมื่อเขาบ่เข้าใจเขาก็ยังห้ามเข้าไปใส่หัวโลให้กิน มันกินบ่ได้มันตายแล้ว เวลาผ้ากระปุกก็ไปเกาะลงมาเอาห้ามกินเด้อเอานกเอาแม่กันนกบ่ได้มันตายแล้ว เพิ่นจะว่าให้เอาใจใส่ในตอนยังเป็นคน เขาเป็นคนเขาสามารถให้ได้ โดยเฉพาะสำคัญกับพวกที่เป็นมนุษย์ เทวดาชั้นต่างๆเวลาจะจุติเขาเรียกว่าจุติ แล้วพระเจ้าจะให้พรกันว่าขอให้ท่านจงได้ลาภอันประเสริฐ คำว่าได้ลาภอันประเสริฐนะให้ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์
นี่เพื่อนก็มาอ่านี่คือขันเทศเนาะเพื่อนมา ช่วยบริจาค
อ่า
สิบ
อากันแล้วแล้วก็เข้ามาในพี่เดอร์ที่ได้ถวาย
พันหนึ่งสองพันก็เอาไปเนาะ ตอนนี้น้องบอมก็ใส่ตักน้องบอมก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะ
กองเนาะกันนันตุอาจายันสัง สังวาริตุงวาพุเทกายเยวาจายาวาเจตัสสาวาธรรมเมกุกัมมังภะกะ
เอติตาจะ เวทตาภะ ติกตานิเมตุขังจติโยทันติโตกิตังปะเกตาวมาตังอิมินาปุญญากรรมเม วะเทเตรัตโนปาทานาเทตานังเนสันตาเนอินาธรรมายาวานิพานังโกมามังรักขันโตตัส เอวานัสสะโตภเวภเวอุโสกิตังสติปัญญาภะตาตาจานิโตคาปยาปัจจาจานิปยาโสกปัจจาจานิโตคาโตจเต นิสังปะโต อโมทานเตสุนังปะตังสุมังคลังสุปาปะตัง นิตังสุขโนสุมโหโตจั พรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง กินังมโนกัมมังปะ
ตอนนี้มีแต่ผู้สาวเนาะพากันมาเสี่ยงซีเนาะ <laughs> เดี๋ยวจักน้อยน้องบอมก็จะลองเสี่ยงซีเบิ่งเนาะว่าจะถือ ใบหยัง
ที่ใจศรัทธามาที่ศรัทธานำเนาะพอพระพุทธเจ้ายังให้มาเฮ็ด เรื่องผลานก็ล้านห้าเนี่ย ฉะนั้นถือว่าอันนี้ผู้เอาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เขาเก็บเงินนี้ได้แล้วคือมานับเบิ่งได้เท่าไหร่ และทางสร้างบนตะวันล้านห้าฉะนั้นถือว่าอันนี้ผู้ที่มาทางนี้ มีฉะนั้นเราผู้ใดมีจิตใจ อยากกินอยากทานอยากบูรณะสร้างสาปฏิสังขรณ์สร้างวัดวาอารามเอากระเตือนเด้ออ้าวทางนางน้อยเพื่อกันยังนั่งท่าเก็บอยู่หัน ถ้าว่าผู้ใดโอ้ก็ยังมีแผนทางต่อยอดละ เป็นกรรมฐานของเพิ่น ก็คือเพิ่นว่าเราผู้ใดมาแทนทางต่อยอดขอให้ที่ยอดโซฟาขึ้นสู่เมืองสวรรค์ขอให้ขึ้นสู่ให้เป็นพรใจอันประเสริฐ
นี่ใบที่เท่าใด ใบที่สอง ใบที่สองปกครองวิเนศ
กุศลเกิดขึ้นพรแก้วจะตรงตาม
เพชรขะ
แต่ว่าพรนี้เป็นพรที่สิบประการ
เพชรฆาต ละขังเมตา
ถือเป็นผู้พรโบราณเราแต่ปฐมมาแล้ว
ใจโลเล คิดหลายยุ่ง นี่อย่าคิดหลายเด้อ
สาธุเด้อขอให้เป็นพรแก้วทั้งสามนี้
ให้อดสาทำบุญอย่าให้คาด
จงนำ
จึงสะ
คุณพระพุทธพระธรรม
จึงสะอาด
และพระสังฆเจ้ามาปกครองให้อยู
หายเคราะห์หาย ครั้ง แต่ว่ายังมีผู้สดซอย บ่เจ็บป่วย หายไข้ อยู่สบายแท้แล้ว เดดีแล้ว ของน้องบอมได้ใบที่สิบเอ็ดเนาะใบที่สิบเอ็ดนี้ถือบ่อนสินไซท่านี้มีมีบุญกล้าศัตรูสูญเสื่อม ฝูงพี่น้องหวังได้พึ่งพา พึ่งพา พึ่งบุญ <laughs> ส่วนว่าโชคลาภนั้น เส่งซ้ำลือซา โลคาคาย โลคาคาย โชคเวียนมาให้ถามการค้าให้จริงใจกับให้จริงใจประกอบ แท้เนอ ถามถึงการยกย้ายจริงแท้แน่นอนท่านเอ๋ย โอ้สาธุ แม่น้องดิมน้องด้าก็มาเนาะดิมด้าบ่มาปะ
และท่านจางแก้วพร้อมด้วยครอบครัวนี่ก็อีกสองพันปี
เออ เออ
ท่านนางอุ้มสามสิบพันปี
ทุกคนคือน้องบอมอันเสี่ยงสีเมื่อกี้นี่เนาะเพิ่นว่าจะถึกโชคลาภเนาะน้องบอมจะถึกเลขหกร้อยล้านทุกคน
และกับท่านนางเอิญพร้อมด้วยลูกและหลานพร้อมด้วยครอบครัวนี่ก็อีกสองพันปี และกับแม่ตูนัท
<laughs> เพิ่นว่าจะถึกอัน
พร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยลูกและหลานก็อีก
โชคลาภ สิงอันเนี้ยเสิงเสิงซ้ำลือซากันไปทั่วเนาะ
พันปี และกับตู้เย็น
น้องบอมจะถึกเลขหกร้อยล้านพุ่นได้
ก็อีกสองพันปีพร้อมด้วยพร้อมด้วยครอบครัวนี่ก็สองพันปี
ไปเมื่อไปสิเด้อ แม่ลาก็มานะโหนุ่งสุดใหม่สวยนะคะ
และ จานเทพร้อมด้วยครอบครัวนี่ก็อีกพันปี
<laughs> ไปสิเด้อ
และกับคุณทำ หรือว่าสหาย
ถ้าพอมันไปส่งครูบาอยู่ห้าหนึ่งหก
คุณทำคนละเนาะอยู่ทางบ้าน
ไปฮอดห้าหนึ่งหกวะ เอาครูบาไปจะมาแต่ไตวะ มาแต่ห้าหนึ่งหก
มาตา
น้องอาหมวยก็มานี่สบายดีเด้
มาตะดอนกวด สบายดี
สบายดี เมื่อวานนี้ไม่ได้รับแขกวะ
ตูแกน
ไป
อันนี้พร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยลูกหลานเพื่อนนี่ก็ตู้แก้ว
ไปเมื่อแบบนี้ โอเคนะทุกคนตอนนี้น้องบอมก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะเฮาลืมถ่ายเนาะเมื่อกี้เออตอนเฮาจากที่เฮาไปวัดมาน้องบอมกับแม่ก็ได้ไปกินข้าวอยู่เฮือนแม่ลาเนาะเพิ่นอ่าเพิ่นได้จัดงานรับเออเฮือนเพิ่นได้จัดอ่างานรับแขกก็แล้วไปเมื่อวานนี้แล้วเนาะมื้อนี้เพิ่นเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นก็บอกน้องบอมกับแม่แต่ว่าเมื่อวานนี้บ่ทันไปมื้อนี้ก็บอกอีกแล้วก็เลยไปกินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอ็ดอ่าจุ่มซีนจุ่มซีนแล้วก็ให้ข้าวปุ้นให้กินเนาะก็แซ่บเนาะทุกคนสุดยอดเลยเฮาก็ได้ไปกินข้าวมาอิ่มเรียบร้อยลืมถ่ายคลิป <laughs> ก็โอเคเนาะก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับแม่ให้คลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายบรรยากาศอยู่วัดก็จะมาว่าคึกคักเนาะแม่บ๊ายบายอยู่